บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสี่ร้อยหกสิบ นกหัสดินทร์ นรชาติ นวยนาค นวลละออง นักขัตฤกษ์ นักคุ้ม นักศึกษา นัยนา นาค นางเงือก นางจันเทวี นางจันทาเทวี นางประทุมเกสร นางพันธุรัตน์ นางมณฑาเทวี นางรจนา นางสุวรรณมาลี นายกอง นายคงเคา นายดาบ